เรื่องของคิว
แต่แต่พี่ตายง่ายเกินไปไง
เอา โอ้ยผมก็ง่ายพี่ แม่งสามตัว
ไม่ตายเลยไงพี่ตั้งสามตัวพี่จะสู้ยังไง มันวิ่งล่อให้พี่ออกไปยิงตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเล็งหัวพี่อยู่ก็จบแล้วนั่น
นั่นไง
ถ้ามันเล่นแบบมีแผนอะ
ผมจะผมจะผมจะกระโดดลงน้ำก็กลัวมันชาร์จในน้ำตายทุเรศกันเลยอ่ะหมวย
ไม่ใช่ของเราเล่นแบบไม่มีแผนอะไรตัวดีตัวดี
แผนเราคือ
เฮ้ยมีตัวว่ะ
แผนเราคือวิ่งใช่อย่างเดียว
ฮะไหน
เฮ้ยมีตัว
มีตัวมีตัวมีตัวลงนี้ลงนี้ลงนี้โอ้
ลงขวางลงขวาง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ยเจอซองยาว
ตรงนี้เดี๋ยวพี่ดูให้
มีเพื่อนอีกข้างนอกข้างนอกข้างนอกมีเพื่อนหนึ่งข้างนอกมีเพื่อนหนึ่ง
โอ้ เอ ดับเบิลยู ยังไงสนใจไหมพี่
เนี่ยเนี่ยสองตัวสองตัว สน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 
สนใจ เอ ดับเบิลยู ไหมมาเอานะ
เห็นแล้วแต่หนูไปไม่ได้ว่ะหนูไม่มีปืนยิงไกลอ่ะ
อยู่ข้างนอกข้างในอะมอน เหมือนอยู่ข้างนอก
ข้างใน
อยู่ข้าง
กำแพงอะ
นี่แหละพี่
ข้างในนั่นแหละพี่ข้างในข้างใน
ข้างในโกดังนี่แหละ
นั่นแหละนั่นแหละพี่หน้าพี่เนี่ย
ไม่มี
อ๋อไปไหนล่ะ
วิ่งมา
ผมเอาไปทิ้งนะเอ
อ๋อที่ออกไปข้างนอกเหรอ
ดับเบิลยูพี่ผมเอาไปทิ้งแล้ว
ลงรถพี่กระสุนผมหมดแล้ว เจ็บหนักแล้ว
อะไรของแม่งอ่ะ
นี่นี่กระเป๋าสามนะ
เอาใครมานอนเองแม่งอยู่นี่แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ไหนอะเอดับอยู่ไหนเอดับ
อยู่โกดังโกดังสองพี่
หนูอยู่หนูถืออยู่พี่มาเอาอะ
เออ
อ่ะมีสองบอกเลยอ่ะ
เออพี่ยอด
ตรงนั้นก็มีนะพี่อันหนึ่งอ่ะเอาสองอันเลยพี่ ถ้าจุใจ
เฮ้ยปืนปืน นี่สักอันเถอะ เป็นว่าก็ได้
พี่มอนมันหลอกให้พี่ถือปืนอันนี้ไงมันจะได้รัด
อือฮึ
เข้าใจเปล่า
ไม่เคยคิด
<laughs>
ไม่เคยคิดไม่เคยคิด
<laughs> พี่มอนถือปืนเลยถือดิเอดับ
เอา
เฮ้ยอยู่นี่อยู่ข้างนอกนี่ตัวนึง
สองบอก
จะตายเองแล้วเปล่าวะเนี่ย
อัพเจาะดีกว่า
กำลังวิ่งตามไปอยู่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางสนามไปทางสนามกอล์ฟเห็นตัวเดียว
มีตัว โอ้โหพี่เอาเรื่องแล้วพี่ไล่มันเป็นยังนู่นเลย
เปล่าเปล่าพี่เห็นมันโดยบังเอิญ
อ๋อ
โอ้ยมัน
พี่ก็ไม่ละไม่
เดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะไม่ได้มีตัวเดียวแล้วมันตีกับตีอื่นแล้ว
ไป
พี่อันบอกเจอใครยิงอย่างเดียว
ฟาร์มตรงนี้ก่อนดีกว่า
งั้นพันยาก่อนละกันพี่
อันเลยไม่ต้องมาก็ได้เพราะว่าไอ้นี่
พี่ ไปแล้วพี่ผมไปแล้วเอาพี่เอาเอาดีกว่าเอาดีกว่า
ไม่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 ต้อง
เอาเอาเอา
ไม่มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีตี้เดียวเดี๋ยวเรากระสุนไม่พอ
ผมมาแล้วผมพร้อมบวก ไม่พี่ผมสองร้อย
หนูพอจะมี
ไปแล้วไปเลยไปเลย
ร้อยยี่สิบนัด
กระสุนผมเยอะ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ศูนย์ผมไม่เยอะดิเมื่อกี้มีแค่สามสิบนัดถึงต้องหยุดอยู่ตรงนี้เลย
ได้แล้วพี่ได้แล้วไปเลย
หมด หมด
ลุยเลยพี่ลุยเลย
ย้อนย้อนไปเลยพี่
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยดูไม่รู้
เราเราเข้าชาร์จเลยนะพี่เข้าชาร์จเลยนะ
อยู่ตรงอยู่ตรงออฟฟิศ อยู่ตรงออฟฟิศ มันเหมือนมันไปตีกับใครไม่รู้มันยิงอ่ะ
โอ้
ขึ้นดิ
พี่ขึ้นไม่ได้ ไปเลยพี่ออฟฟิศไปเลย
ตรงออฟฟิศไหนพี่
ออฟฟิศไอ้สนาม
ตรง
ออฟฟิศไง
กอล์ฟอ่ะ
นี้พี่ ตรงนี้พี่ตรงนี้ ไปเลยไปเลยซองไฟเดี๋ยว
ตามมาแล้วพี่
โอ้โหแต่ละคน คิดว่าหนูมีของเยอะมากว่าหนูมีกระสุนร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้มันยิงคนในออฟฟิศอ่ะยิงกันอยู่ตรงเนี้ย
นั่นนั่นนั่น
นั่นไงเสื้อส้มนั่นไง
เอาเนี่ยพี่ก็เข้าดิ
<coughs>
โอ้โห
อยู่ดีก็ยิงไม่สวน
ดาวยังพี่ตัวที่เรายิงอ่ะพี่วันพี่นัน
ดาวดาวดาว ดาว
เดี๋ยวเพื่อนอีก ตัวมันอยู่ไซ
มันอยู่ฝั่งนู้น
มันต้องมีพวกอีก
ไม่เจอพี่
มันยิงแป๊ะแป๊ะแป๊ะอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โหกระเป๋าสามสองใบเลยพี่นัน
โอ้ my god thank you แต่พูดถึงสกามันรัวกว่าแฮะตอนนี้สกาสีชมพูมันรัวกว่าฟาร์มัสแฮะ
พี่นันกระเป๋าสามอีกแล้วใครยัง
กระเป๋าสามนะครับ
ในในใน
ไม่มีบ้าง
ในศพก็มี นี่ก็มี
เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
กระเป๋าสองในนี้ใบหนึ่ง
เอาสกา เอาใครเอาสกาไปไหนแล้ว
สกาในโลกเนี่ยอันนี้ก็มีสองกระบอกเนี่ยเข้ามาดิในบ้านเนี่ยบ้านเนี้ย
ไหน
ในออฟฟิศเนี่ย ตรงตรงผมยืนเนี่ย
อืมวงโคตรไกลพี่มาก่อนพี่
มีสองกระบอก
มี มีตัวเดียวเองเหรอเนี่ย
สองตัวเมื่อกี้ฆ่าไปตัว
มาก่อนดิ ก่อนดิ
อ๋อ
อัพเจาะอัพเจาะ
เอาเจาะห้อง
ใช่ปะ
ฮะ
ไหน
ถ้าไม่ใช่ก็ตรงนี้นี่นี่นี่
โอ้โห
นี่นี่
โทษทีโทษทีโทษทีเอาเจาะเอาเกาะ
นี่นี่ม่อนนี่ม่อนม่อน
เอาเกาะเอาเกาะ
หาที่อัพเกาะก่อน
ไม่มีเกาะมีเกาะหนึ่ง ทำอะไรอ่ะ
ไปไปอัพก็
เอาโอเคเองก็ได้
ตรงเอ๊ะตรงส้วมจะมีอัพเกาะมา
โอ้ปืน ปืนจิ้วเหลือสี่นัดออกมาทำแปะอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยลั่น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  อ่ะ ไม่ได้หรอ เอาเกาะนะ
ออก ออกไปอัพเกาะแป๊บนึงนะ
ไป
ตรงน้ำก๊อฟมีอยู่นะพี่เหลืออยู่
นำก๊อฟแล้วมอนอัพยังอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยจะอัพเลย
ยัง
มอนเกาะอะไร
ข้อสาม
เกาะสาม
เออเขาก็ไม่อัพนะ
อัพเลย
งั้นเดี๋ยวมอนก็เอา
อัพเลยพี่อัพเลย
เขากดหนึ่งเขากดหนึ่ง
รถไปอัพตรงนู้นดิ
ฮะ
เขากดหนึ่ง
ตรงไหนตรงนู้น
ตรงส้วมอ่ะ
ไม่อัพเลย
สะพานเหรอ
ไหนอะ
ตรงส้วมอ่ะ
มอน
อัพเลยพี่กดหนึ่ง
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอารถไปให้
มีแมวก่อนนะพี่
นี่ไงอัพไปข้างล่างนี่ก็ได้พี่ตรงนี้มี
โอเค
ไม่ต้องตีกันพี่ เพราะหนูมีเกาะหนึ่ง
ไม่เอะจะซื้ออย่างมากินไม่เอะ ไอ้คิวคิวพี่ป้าหมวยแล้วคิว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
พี่
เงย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  เงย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 งับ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 
เอาพี่ไป
ไปจัดการหน่อย ใครอยู่กับหนูเนี่ย ใครวะ พี่มอส
ป้าไม่หมวยป้าไม่หมวยแล้ว
ไปไปพี่ไปไปไป ผมพูดแต่เล่นเราก็ตายกันหรอก
ตายทำไมนี่ว่ายน้ำไกลๆโชว์เลยตรงกว้างๆด้วยว่ายโชว์มากเลย
เออเอาบ้างเอาบ้างไปโชว์บ้าง
ที่บาติเลียกำลังยิงกันอยู่
ตอนนี้
สองตี้ที่บาติเลียไม่ไม่ซีกนู้นซีก
หายแล้ว
จัดการเลยพี่
นี้ไม่มี โอ้ยไม่ไหว
อย่าให้มันลงมาในน้ำนะพี่
หกตัวได้มั้ง ฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งฝั่งบ้านดำอ่ะ
รอพี่รอ รอรอเดี๋ยว เดี๋ยว คนซุ่มยิงจะไปจัดการเนี่ยเก็บเสียงใครสไนเลย อ้าวไอคิวฆ่าแล้ว
อ่ะผมไม่ได้หาเลย
เอาเหรอ นั่นไง ต้องไปหาต้องไปดักหน้ามันตอนนี้เราอยู่นอกวงแล้วเนี่ย ขอบวงเลยนะนั่นเข้าวง เอ้ยฝั่งฝั่งนี้มีอีกสองตัวชิบหาย โรงพยาบาลโรงพยาบาลไอ้โรงเรียนโรงเรียนหมวย
ฮะ
งั้นหนูไม่ไปแล้วค่ะ
อย่าแยกทางกัน
ตรงโรงเรียนโรงเรียนสองตัว
ไม่รู้พี่ไม่รู้หนูเข้าบ้านก่อน
สองสาม
มาหนูมีรถอีกคันนึงไปเลยพี่
ไม่มีใครโทรเลย
ไม่มีเหมือนกันต้องไปเอาที่ศพแล้วล่ะ
เอาโถ่เอ้ยเห็นหัวเห็ดเป็นคน
นั่นอยู่โรงเรียนนั่นโรงเรียนโรงเรียน
ไม่เห็นพี่มัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วอยู่ตรงกำแพงที่หลังนี่ตัวหนึ่ง อยู่นะคิว
โอ้ย สัตว์เอ้ยพลาด เอ้ยกำลังจะยิง
โอ้ยกระโดดจำว่ะ
หมดพี่หมด
เย้
ทีไอเราอยากให้จำมันไม่
ของพี่
อะไร
จำ เป็นไอ้พึ่ง
เอาเอาเอา แย่ อื้อใครยัง
เอา เอาดูดิแล้วใครยืนอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เชี่ยเดี๋ยวแคปให้ดู
ใช่
แตกหมดแล้วพี่
เอา ก็เนี่ยมันยังแคบมันยังวิ่งไอ้
ตายหมดแล้ว
เฮ้ยมอนเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวผมจำได้อีกแล้วจำตั้งสูง
พี่เนี่ยวิ่งเด้งๆอยู่เนี่ย ไอ้เชี่ยแม่งหลอกกูไอ้สัส
ผมก็ว่าพี่ยิงอะไร
โอ้ยแคปให้ดู
<coughs> ผมก็ว่าพี่ยิงอะไรนะแรกยิงนึกว่ายิงผม
แคปให้ดูแล้วเนี่ย อะไรวะไอ้หาจิ๊ก
เร็ว
เข้าวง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  พี่วงอยู่ใกล้เราอยู่ เราอยู่กลางวง
มันต้องมีตัวไอ้แถวบาซิเลียมันจะต้องขึ้นมาบนเขานี้
เอาพี่ม่อนพี่ม่อนพี่ม่อนโดนยิงพี่ม่อนโดน
มีมีมี
เอา
เก็บ
โอ
เอ็น
เสียงไอ้เชี่ยมาจากไหนวะ
้ ยโอ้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 ยโดด
เอ็นเก้าสี่
โอ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้านเหลือง
จำ
บนบ้านเหลืองบนบ้านเหลือง
เฮ้ยมอน เมื่อกี้ผมไม่ต้องย่อว่ะผมใช้ไอ้นี่ได้เลยอ่ะ
สองตัวอ้าว
อุ้ยโอ้โหยิงอย่างคมเลยอ่ะพี่มันเข้า
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
บนบ้านเหลืองสองตัว
หัวหนูเลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ต้นเหลืองดาวหนึ่ง ช่วยก่อนช่วยก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบพี่ม่อนเองไปยิงเลยนะเดี๋ยวชุบพี่ม่อนเอง
ไอ้ห่าเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยมันลงมาไวยังวะ เอาพี่นันไปไหน
พี่นันพี่นันทางนี้ชุบพี่ม่อนก่อนพี่นันชุบพี่ม่อนพี่ม่อนพี่ม่อน
ชุบก่อนชุบก่อนพี่
เอ้า
ก่อนพี่ม่อนก่อน
ดาวหัวแตก หัวแตก หัวแตกตัวไหนวะ เอสเเข้าหัว
คิวไหนอะ
เดี๋ยวมาชาร์จแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอสเอส เดี๋ยวกันนึง
ช่วยช่วยคิวก่อนช่วยคิว
เฮ้ยสัตว์เอ้ย มาอีกตัวนึงตัวนึงตัวนึงเนี่ย
อยู่ไหนพี่
สวยสวยสวย
บนบ้านบนบ้านอยู่บนบ้านอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยบนบ้านดิ
บ้านต้องเจอไอ้บนบ้านต้องเจอ
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วบนบ้านกำลัง
นี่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 เอาบอก โอ้ยมันเอาซะเรา เหนื่อยเลยตีเนี่ย
อีลูกอีลูกคุกคานเลยอ่าเอ้ย
ล้มลุก ล้ม นะล้มลุกคุกคาน
เอคือว่าผมไม่รู้ผมไปเล่นยังไงทำไม เหมือนผมเป็นแบบมันไม่สนใจนะเฮ้ยมอนเมื่อกี้ผมไม่ต้องไม่ต้องนั่งยองเลยอะผมใช้เหยียบรถแล้วผมก็เข้าเลยไม่ต้องไปเหยียบหัวรถด้วย
อืม
แต่ต้องขับให้เร็วอ่ะ
ไหนวะพี่ศพ
แต่ต้องขับให้เร็ว
ว่ามันยิงยิงมาจากไหนอ่าเราก็นึกว่าจากบนเขาเนอะ
อ่ะเร็วใครจะเข้า
เข้าไปไหนพี่
เออ
ไม่ใช่ใครจะไปด้วยเดี๋ยว
เก็บเสียงอ่ะได้กันหมดแล้วใช่ไหม
หมวยหมวยไป
ยังยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวหนูเอารถไป
หมวยมีรถเปล่า
อ๋อเอารถหนูไปไหนล่ะ
อ่ะไปกับคิวอ่ะไปกับ
อ๋อโดไปไหน
ไปกับคิวอ่ะ
ผมวิ่งผมวิ่งเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่พี่เดี๋ยว
อ่ะอ่ะอ่ะไปกับคิวเดี๋ยวพี่วิ่งไป
ไม่เอาพี่ไม่เอา
เอาละเราไปด้วยกันเลยพี่ อ่าพี่ขึ้นพี่ขึ้น
เดี๋ยว
ฮัลโหลขึ้น
มากูคนด้วยพี่คนด้วยของด้วย
คนคนพี่คนคนนั่งข้างพี่ คนนั่งข้างพี่สวยกว่าพี่เดี๋ยวเจอรถ
โอ้นี่ไงนี่ไงต้องทำอย่างเงี้ยหมวยพี่รู้วิธีละ
อ่า
พี่รู้วิธีละมันมันต้องขึ้นไปเหยียบรถ
งั้นหนูไม่เอาอย่างนั้นได้ไหมกว่าจะยิงมันได้ พี่เขายิงกันแล้วพี่พี่เขายิงกันแล้ว
มันเจอพี่นะ
บ้านเหลืองบ้านเหลือง หลังบ้านเหลือง
เดี๋ยวไล่ตรงนั้นแหละ
โอ้โดนลูกสอง
โอ้โห ตาย
ดอกไฟเหรอ
เออ
เฮ้ยเอ็มเก้าอุ้ยไอ้ ไอ้ตั้งไอ้วะเฮ้ย ตุ้มโอ้โหพี่ม่อน โอ้โหพี่ม่อนฆ่าได้
เอ้ยเย่